ทุกข์และสุขเป็นสองด้านที่แยกไม่ออกของชีวิตมนุษย์ เรามักจะมองว่าโลกนี้มีทั้งความสุขและความทุกข์แยกจากกัน แต่จริงๆแล้วมันคือสองด้านของเหรียญเดียวกันที่มักเกิดขึ้น พร้อมๆกันในทุกช่วงเวลาของชีวิตเรา เริ่มจากคำว่า ทุกข์ ซึ่งในทางธรรมะหมายถึงสิ่งที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่พอใจ หรือรู้สึกไม่สบายใจเช่นความเจ็บปวดทางร่างกาย หรือความทุกข์ทางใจที่เกิดจากการสูญเสียการผิดหวังหรือความกลัว ความวิตกกังวลที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทุกนั้น อาจมีหลายรูปแบบ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรับรู้และยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ในทางเดียวกัน สุขก็มีความหมายที่เกี่ยวข้องกับการพอใจความสงบสุข หรือความสุขจากการได้ทำสิ่งที่เราชอบหรือการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี สุขนั้นอาจเกิดจากความสำเร็จ หรือจากการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น หรือจากการที่เรามีสิ่งที่เราต้องการในชีวิตความสุขอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆหรือยาวๆ ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราเข้าถึงและประสบความรู้สึกนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างทุกข์และสุขไม่ได้อยู่แค่ในมุมมองของการอยู่ในสองขั้วที่แตกต่างกัน แต่จริงๆแล้วทั้งสองอย่างนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง เพราะสุขสามารถเกิดจากการเข้าใจทุกข์ และทุกข์สามารถเป็นแหล่งที่ทำให้เราเติบโต และเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้มากขึ้น ในแง่ของการปฏิบัติธรรมเราจะเห็นว่าเมื่อเรารับรู้และเข้าใจทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์จากภายนอกหรือความทุกข์ภายในจิตใจ เราจะเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันโดยไม่หลีกหนีไปจากมัน เราเริ่มที่จะมองความทุกข์เป็นครูที่สอนให้เราเห็นความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต ทุกข์นั้นช่วยให้เราตระหนักถึงความจริงในธรรมชาติของการเกิดและการดับ การเกิดและการตายซึ่งเป็นธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเราสามารถยอมรับความทุกข์ได้เราก็เริ่มเข้าใจความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่แค่ความสุขที่เกิดจากภายนอกหรือสิ่งที่มีอยู่ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการอยู่ในปัจจุบันขณะ และการรับรู้ถึงธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มีภายนอก แต่เป็นผลจากการเข้าใจและยอมรับในธรรมชาติของชีวิต ถ้าเรามองชีวิตเหมือนเหรียญที่มีทั้งสองด้านคือทุกข์และสุขเราจะเริ่มเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่ถาวร ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจะผ่านไปในที่สุดความสุขก็เช่นกันมันจะไม่คงอยู่ตลอดไป และความทุกข์ก็จะไม่ยั่งยืน มันจะผ่านพ้นไปเช่นเดียวกัน ดังนั้น การยอมรับความไม่เที่ยงของทุกสิ่งทุกอย่างคือการยอมรับธรรมชาติของชีวิต และการปล่อยให้มันไปตามกระแสของมันเอง ในที่สุดการที่เราสามารถมองทั้งทุกข์และสุขเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ที่ไม่ได้แยกจากกันนั้นจะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น และสามารถอยู่กับมันได้อย่างสงบ และมีสติทุกขณะเวลาที่เกิดขึ้น ทุกข์และสุขคือสองด้านของเหรียญเดียวกัน เป็นคำกล่าวที่ลึกซึ้งและสะท้อนถึงธรรมชาติของชีวิตที่ไม่มีอะไรคงที่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีการเปลี่ยนแปลงและสลับซับซ้อนอยู่ในตัวของมันเอง เมื่อเรามองลึกลงไปในความหมายของคำนี้เราจะพบว่าทั้งสองสิ่งนี้ไม่ได้แยกจากกัน แต่กลับมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่เกี่ยวพันและเติมเต็มกันในทุกแง่มุมของชีวิต การมองความทุกข์ในฐานะของสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เป็นสิ่งที่คุ้นเคยในชีวิตของทุกคน แต่ถ้าเราลองคิดให้ลึกลงไปทุกข์นั้นคือส่วนหนึ่งของการเติบโตของเรา และเป็นสิ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ทุกข์มีบทบาทในการสอนเราให้รู้จักการรับมือกับความท้าทาย มันสอนให้เราตระหนักว่าไม่ทุกสิ่งจะดำเนินไปตามที่เราคาดหวัง และในบางครั้งเราจำเป็นต้องยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การเข้าใจในความทุกข์ทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นต่อชีวิต เพราะมันเตือนให้เรารู้ว่าเราไม่ได้มีอำนาจเหนือทุกสิ่ง และการปล่อยวางเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต ความทุกข์ทำให้เรารู้จักความอดทนและความยืดหยุ่น เราอาจไม่สามารถหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้ในบางช่วงเวลา แต่เราสามารถเลือกที่จะตอบสนองต่อมันได้ในทางที่ดีขึ้น เราสามารถเรียนรู้จากมัน และนำไปสู่การเติบโตทางจิตใจได้ เมื่อเราเผชิญหน้ากับความทุกข์ด้วยสติและการยอมรับ เราก็จะเริ่มเห็นว่ามันไม่ได้เป็นศัตรูของเราแต่เป็นครูที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น ในทำนองเดียวกันการที่เรามองหาความสุขในชีวิตก็ไม่ใช่สิ่งผิดปกติ ความสุขเป็นสิ่งที่เราทุกคนแสวงหาและต้องการมันในทุกช่วงชีวิต แต่การที่เรามองว่าความสุขเป็นจุดหมายสุดท้ายของชีวิต อาจทำให้เราเผชิญกับความผิดหวังเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังความสุขที่เกิดจากสิ่งภายนอก เช่น ความสำเร็จในงานหรือการมีความสัมพันธ์ที่ดีอาจมีความสุขในระยะสั้น แต่หากเราไม่สามารถรักษาสภาวะความสุขนั้นให้คงที่เราก็จะพบว่ามันไม่สามารถพึ่งพาได้ตลอดไป ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากสิ่งที่มีภายนอกแต่เกิดจากการรับรู้และเข้าใจในตัวเอง การเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันการเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสงบสุขในจิตใจหรือการได้ทำสิ่งที่เรารัก เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถสัมผัสความสุขที่แท้จริงได้ ความสุขนั้นอาจไม่ได้มาจากการมีสิ่งที่เราอยากได้ แต่เป็นการเข้าใจว่าเราได้มีโอกาสเป็นตัวเองและมีความหมายในโลกนี้ ทั้งสองด้านนี้ทุกข์และสุขไม่สามารถแยกออกจากกันได้อย่างสมบูรณ์ เพราะมันเกิดขึ้นร่วมกันในชีวิตของเราเมื่อเราผ่านช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมาน ก็จะเข้าใจความสุขที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมากขึ้น และเมื่อเราอยู่ในช่วงเวลาที่มีความสุข เราก็จะเข้าใจความทุกข์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้มากขึ้น ความสัมพันธ์นี้ทำให้เรามีมุมมองที่สมดุลต่อชีวิต และไม่ทำให้เราเผชิญกับความผิดหวังเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ในทางธรรมะความทุกข์และสุขเป็นสิ่งที่มีความสัมพันธ์กันในวงจรของชีวิต ทุกข์และสุขเกิดขึ้นจากการเกิดและการดับเมื่อสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งหนึ่ง ก็ต้องดับไปตามกฎของธรรมชาติ การยอมรับในสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราสามารถมีชีวิตที่สงบสุขมากขึ้น เพราะเราเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่คงที่ในชีวิตทุกข์และสุขจะสลับกันไปตามกาลเวลา สิ่งที่เราสามารถทำได้คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกข์และสุข ในลักษณะที่มีสติและรู้เท่าทัน ทุกข์สอนให้เราเห็นคุณค่าของการปล่อยวางและการยอมรับ ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องหลีกหนีแต่เป็นสิ่งที่สอนให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงและช่วยให้เรามีมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นต่อชีวิต ส่วนความสุขก็เป็นเหมือนช่วงเวลาที่เติมเต็มชีวิตของเรา ทำให้เรารู้สึกพอใจและมีความหวังในการดำเนินชีวิตไปข้างหน้า แต่ทั้งสองสิ่งนี้ล้วนเป็นสิ่งที่สอนให้เรารู้จักการยอมรับความจริงของชีวิต และไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป เมื่อเราสามารถมองเห็นทั้งทุกข์และสุขในมุมมองที่สมดุล เราก็จะสามารถปล่อยวางจากความคาดหวัง และรู้จักการอยู่กับปัจจุบันขณะได้มากขึ้น ทุกข์และสุขจึงเป็นครูที่สอนให้เราเข้าใจตัวเอง และเป็นตัวช่วยในการพัฒนาและเติบโตทางจิตใจ จนสามารถพบกับความสงบภายในใจได้อย่างแท้จริง ความทุกข์และสุขเป็นสองสิ่งที่ไม่สามารถแยกจากกันได้ในชีวิตของมนุษย์ เมื่อเรามองชีวิตในมุมกว้างเราจะเห็นได้ว่าทั้งสองสิ่งนี้มีบทบาทสำคัญในการสอนเราให้เติบโตและเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ความทุกข์มักทำให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่งในโลกนี้ มันสอนให้เราเห็นว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราหวังหรือคาดหวังจะเป็นไปตามที่ต้องการ การเรียนรู้ที่จะยอมรับความทุกข์และอยู่รวมกับมันอย่างสงบ จะช่วยให้เราเติบโตทางจิตใจ และมองเห็นความสำคัญของการปล่อยวางและการมีสติ ในขณะที่ความสุขนั้นทำให้เราได้สัมผัสความสวยงามของชีวิต มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกถึงความสมบูรณ์และการมีอยู่ในปัจจุบันขณะ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหาหรือแสวงหา มันมักจะเกิดขึ้นเมื่อเรารู้จักการอยู่กับตัวเอง และเปิดใจรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการมีสติในการดำเนินชีวิต การรับรู้ถึงความดีงามในสิ่งที่เราเป็นและในสิ่งที่เราได้รับในทุกๆวัน ทั้งสองสิ่งนี้จะสลับหมุนเวียนกันไปตามธรรมชาติ เมื่อเราอยู่ในช่วงที่มีความสุข เราก็จะรู้สึกถึงคุณค่าของความทุกข์ที่เราเคยเผชิญ และเมื่อเราอยู่ในช่วงที่ทุกข์ เราก็จะเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไป ความสุขและความทุกข์เป็นเรื่องของการยอมรับและการมีสติในการดำเนินชีวิตอย่างรู้เท่าทัน ในที่สุดการเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างทุกข์และสุขจะช่วยให้เราสามารถมองชีวิตในมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โดยไม่ยึดติดกับทั้งสองสิ่งนั้นมากเกินไป เราจะเริ่มมองเห็นว่าไม่ว่าชีวิตจะนำพาเราไปเจอทุกข์หรือสุข สิ่งสำคัญคือการที่เราเลือกที่จะรับรู้และอยู่กับมันด้วยสติ ความเข้าใจในทุกข์และสุขจะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบและมีความหมายมากยิ่งขึ้น